ครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Castle Clash ศึกชิงปราสาทกันนะครับ วันนี้ก็จะมาโม้ครับ สดๆเลยเมื่อกี้เพิ่งได้นี่ ตัวอัศวินหัวกะโหลกมานะครับ ได้มาจากเนี่ยภารกิจเนี่ยร้อยห้าสิบฟุกชิบหายเลย เอาไปดูดีกว่า นี่นี่นี่ครับ เห็นไหม ตอนนี้ผมอัพไปที่เวลหนึ่งร้อยยี่สิบแล้ว แต่ skill รองค่อนข้างที่จะ ต้องต่อยไปหน่อย ไอ้นี่ผมก็กะว่าจะอัพไว้สักเวลห้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆอัพไปเรื่อยๆแล้วกัน อ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะไปดูความโหดของมันแล้วกัน ก็ดูซิว่าเวลแค่ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบแค่นี้มันจะทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวผมจะอัพ skill ไว้ที่ห้านะครับ โอเคครับ ติดตามชมกันได้เลย อ่ะโอเคครับ ก็ ผมก็อัพมันมาแล้วนะครับ ตอนนี้หนึ่งเวลหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ เมื่อกี้ก็ รีกล่อง รีกล่องไปสามร้อยเพชรนะครับ ก็ได้ไอ้นี่มาก็เอาใส่ใส่ไว้ก่อน ดีกว่าอันเมื่อกี้ แล้วก็ นี่ครับ skill หลักนะครับ skill หลักผมก็อัพไปที่เลเวลห้านะครับ เมื่อไม่ใช้ skill ก็จะเพิ่มค่าโจมตีเป็น ห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลอง ลองลองไปลองดูสักหน่อย อ๋อ ลืมบอกอีกอย่างนะครับ ผมได้ใส่เหรียญ เหรียญคืนเลือดให้มัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้มันแล้ว หนึ่งเหรียญเวลหนึ่งเอง ก็ถือว่าโอเค นี่ครับ ปั๊บ ปั๊บ ก็ถือได้ว่าเป็นตัวที่เฟี้ยวครับ เฟี้ยวมาก ผมชอบ ใฝ่ฝันมานานวันนี้ได้มาได้ไง ผมก็ไม่ทราบ ก็มันจะมี skill ไอ้นี่ติดตัวมาด้วย คืนชีพนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดิน เดินเร็วนะครับ ตีเร็ว เดินเร็ว และยังตีแรงอีก เออ แทบได้ว่า สมมุติเอาไปวิวัฒน์แบบเนี้ย ตัวเดียวน่าจะบุกได้ทั้งฐานนะครับ ใส่เหรียญดีๆให้สักนิดนึง skill รองคืนเลือดสัก แปดทับแปด แบบนี้นะ สุดๆไปเลย ตีแต่วงนอกนะครับ โอ้โห เนี่ย เดี๋ยวตอดวงนอกเสร็จก็พอละ ไปวงในตัวเดียวคงจะไม่รอด เวลร้อยสามห้า น่ะเกิดแล้วครับเห็นไหม โอเคพอแล้วก่อน อ่าครับก็มันก็จะประมาณเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ สุดยอดตัวหนึ่ง อ่านะครับเราก็มาดูในดินแดนอันสับสูญกันบ้างดีกว่า เราไปตี ไอ้นี้ก็น่าจะผ่านอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามัน ก็ ไม่ใช่เป็นตัวที่เก่งอะไร โอเคครับก็ชนะ เดี๋ยวลองไปดูนี้มั่งดิ ลองดูครับลองดู ไม่รู้จะตายหรือเปล่านะครับ ก่อนนะครับ พาลาดินครับพาลาดินมันกลางโลกมันเลย หูดไปหน่อย ต่อไปก็นี่ครับ อารีนา ก็ไม่รู้เขามีตัวอะไรกันบ้างโอ้น่าจะไม่รอดนะครับ โอ้ยมาปลาตัวเดียว นี่ครับเราจะมาดู การ ลดของ ปึ๊บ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 เรียบร้อยครับ อีกสักทีแล้วกันเอานี่ โอเคครับไปแล้ว ก็ฝั่งนู้นมี ราชินีนก แล้วก็กามเทพ ฟาโรห์แล้วก็ ตัว มัจจุราช แมงป่องนะครับดูกันว่าเป็นยังไงปุ๊บใช้ skill ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้น่าจะไม่รอดครับ ครับก็โอเค ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ